สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะป้าเจจากช่องเจอิตาลีนะคะ วันนี้จะมีเพื่อนๆมาเอ่อทานข้าวกับป้าเจและลุงฟ้าที่บ้านนะคะ ลุงฟ้าก็เลยจัดโต๊ะเตรียมรอไว้นะคะ เตรียมรอเพื่อนๆ ส่วนป้าเจก็จะเข้าครัวทำอาหารเตรียมอาหารนะคะ ไปเลยค่ะท่านผู้ชมคะไปเข้าครัวกับป้าเจดีกว่านะคะป้าเจกำลังจะทำยำปลาหมึกเป็นเมนูหนึ่งในวันนี้ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะ ลุงฟ้าไปซื้อปลาหมึกมาสอง มาสองตัวนะคะปลาหมึกยักษ์ป้าเจก็เลยเอามาล้างทำความสะอาดให้หมดเมือกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตาออกค่ะ พอล้างปลาหมึกให้เรียบร้อยแล้วก็พักรอไว้นะคะพักรอไว้ต้มน้ำให้เดือดค่ะใส่น้ำส้มสายชูลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ นำปลาหมึกเนี่ยลงไปลวกประมาณสิบนาทีค่ะไม่ต้องให้สุกนะคะ แต่ก็ลวกนานสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะจะเห็นได้ว่าน้ำปลาหมึกเนี่ยเป็นสีแดงๆออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ป้าเจ ก็เลยรอรอหน่อยนะคะรอให้ลวกสักพักหนึ่งค่ะ พอลวก กะได้ตามเวลาที่เราต้องการแล้วเนี่ยก็นำน้ำเทออกนะคะเห็นไหมคะปลาหมึกเนี่ยสีสวยน่าทานเลยค่ะแล้วก็เอาน้ำเย็น ลงล้างเลยนะคะล้างให้สะอาดอีกทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำโดยที่ใส่หัวหอม ค่ะต้นขึ้นช่ายฝรั่งนะคะแครอทค่ะ ใส่ลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะใส่คนอร์ลงไปสองช้อนค่ะ นำปลาหมึกที่เราลวกไว้ตอนต้นนะนะคะเอาลงใส่ในน้ำเลยค่ะ เอาลงใส่ทั้งหมดเลยนะคะพยายามกดลงไปกดปลาหมึกลงไปให้ น้ำท่วมปลาหมึกสักนิดนึง หม้อป้าเจจะเล็กหน่อยแต่ว่าป้าเจก็ใช้หม้อนี้ประจำค่ะจะต้ม จน ใช้เวลาต้มจนเปื่อยนะคะ รอให้ปลาหมึกเนี่ยต้มจนเปื่อยแล้วก็นำมาหั่นค่ะ นะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ซอยหัวหอมนะคะซอยหัวหอมซอยต้นขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ ซอยเตรียมไว้ค่ะ ตอนนี้จะถึงขั้นตอนยำแล้วนะคะ นำปลาหมึกที่เราหั่นไว้ลงชามที่เตรียมไว้ยำอะค่ะ ใส่คนอร์ลงไปหนึ่งช้อน ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนะคะ ป้าเจคั้นน้ำมะนาวเตรียมไว้ ใส่น้ำมะนาว อันนี้ใส่พริกไทยค่ะ ใส่น้ำมะนาวไปสามช้อนค่ะ นะคะ ใส่น้ำมะนาวไปสามช้อน แล้วก็พอใส่เสร็จก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ดีนะคะ แต่ถึงตอนขั้นตอนนี้เนี่ย ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบรสยังไงก็เติมตามใจชอบเลยค่ะ ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็นำหัวหอมซอยที่เราเตรียมไว้น่ะลงใส่เลยค่ะ ผักขึ้นช่ายฝรั่งเตรียมใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่เสร็จ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ดีเชียวนะคะ ค่ะ เติมน้ำมันมะกอกค่ะ เติมน้ำมันมะกอกลงไปนะคะ ตามปริมาณที่ชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดถ้าชอบมันฝรั่งนะคะ ก็ต้มมันฝรั่งให้สุกนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นมันฝรั่งตามที่ต้องการนะคะ ใส่ลงไปในขั้นตอนนี้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีค่ะ เสร็จแล้วท่านผู้ชมคะ ยำปลาหมึกยักษ์ของป้าเจ หน้าตาไม่เลวเลยใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมท่านใด ดูคลิปของป้าเจแล้ว ถูกใจและชอบ กรุณากดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าเจด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ